สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตาม รับชมรับฟังทางช่องล็อคกิ๊กพารวยอยู่ค่ะณนี้ตอนนี้เนาะค่ะ ค่ะวันนี้ล็อกกิ๊กก็จะเอาตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของวันจันทร์ที่9มาให้ FC ได้ติดตามเหมือนเดิมคือเก่าเช่นเคยเนาะในคลิปนี้ก็จะเป็นของเด่นรวมเซียนของ9เซียนเนาะค่ะแล้วก็จะมีแนวทางของมาดามคำนวณชอเชตชัยเลขมีที่มาเลขลับนางฟ้าแล้วก็ซองสุวรรณเนาะค่ะที่ยังบ่ทันได้ลงสำหรับของมาดามเนาะค่ะ โอ้ย สุดยอด นาทีนี้บ่มีไผแซงมาดามได้ <laughs> สำหรับเลขสามตัวแตกตรงๆค่ะ ตรงๆเนาะเพิ่นหมานทั้งลาวพัฒนาแล้วก็น้อยเนาะน้อยหรือลาวสามัคคีนี่แหละเรากิ๊กก็เห็นแต่ FC คอมเมนต์เข้ามาเรากิ๊กบ่ได้เข้าไปเบิ่งให้มาดามอยู่ แต่ว่าได้ยินว่าแตกเนาะค่ะแตกทั้งลาวพัฒนาแล้วก็น้อยเนาะในคลิปนี้นะคะ เหมือนเดิมคือเก่าเช่นเคยค่ะ เรากิ๊กก็ต้องกราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากทางหาเซียนเนาะแล้วก็ FC แฟนคลับขาดบ่ได้อีหลีค่ะกราบขอบพระคุณหลาย ๆ กับการติดตามบ่ว่าสิเป็นลาวพัฒนาหรือรัฐบาลไทยบ่ว่าสิลงคลิปใดไปก็เข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตามให้ผ่านทางช่องของเรากิ๊กกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ อยู่นำกันไปโดนๆเด้อค่ะ เด้ออย่าเพิ่งหนีหายไปจากกันเนาะอ่ะค่ำคืนนี้เนาะค่ะ มาช้าดีกว่าไม่มาเนาะเดี๋ยวถ้าเสร็จคลิปนี้แล้ว เดี๋ยวเรากิ๊กก็สิลงแนวทางของนับเงินให้ต่อเนาะยังเขียนบ่ทันเสร็จ อันนี้ก็เพิ่งจะเขียนเสร็จแล้วก็เด่นรวมเซียนก็เพิ่งมาครบกันเนาะก็เลยสิมาช้าแหน่เพราะว่าเด่นรวมเซียนนี่คือต้องรอให้ครบทั้งเก้าเซียนเนาะค่ะเก้าเซียนแล้วเรากิ๊กถึงจะเอามารวมเอามาจับให้ FC ได้เบิ่งได้ติดตามได้เนาะถ้ามาบ่ครบก็คือเด่นรวมเซียนก็สิออกมาบ่ได้เนาะก็บ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ เอามาเบิ่งเด่นรวมเซียนของคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะเอาไปเต็มๆค่ะ งวดเมื่อคืนนี้ออกทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ ออก46แล้วบ่แล้วล่างยังมาออก64ไผบ่กลับนี่บ่ต้องเสียใจค่ะ ได้แน่นอน แต่ขอให้ไปทั้งบนทั้งล่างเนาะได้แน่นอนค่ะสำหรับแนวทาง เด่นรวมเซียน มาทั้ง4แล้วก็6เนาะค่ะเด่นที่4รองที่6จับคู่ส้น4 6เนาะขาวเต็มเต็มตรงตรงๆ แล้วก็2งวดติดแล้วนะคะสำหรับของเลขเด่นรวมเซียนของ9เซียนงวดที่แล้วของวันที่4วันพุธที่4เข้าไปที่6เนาะแล้วก็จับคู่ส้นให้มา69ออกตัวกลับเนาะค่ะ2งวดติดแล้วมันมันมันปังปังสำหรับผู้ใดที่ว่าได้แต่เบิ่งก็บ่ต้องเสียใจเนาะค่ะ บางคนก็ว่าทุนหมดทุน <laughs> ซัวฮอดยามแตกยามได้ทุนหมดก็ ล็อกกี้กะเข้าใจอยู่เนาะค่ะบ่เป็นหยังเนาะค่ะเอาเฮาไปใหม่แคปหน้าจอเอาไว้ทารุ่นกันก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เอามาฟังเข้ามาเบิ่งกันกะ เป็นกำลังใจให้ทั้ง FC แล้วก็ขอกำลังใจกับทั้ง FC พร้อมเนาะแลกเปลี่ยนกัน เอามาเบิ่งต่องวดค่ะสำหรับเด่นเก้าเซียน เฮานี่ก็สู้ตายเนาะสู้กับเลข แต่ว่าเลขสู้กลับ คันออกมาคือเมื่อคืนนี่โอ้ย46แล้วก็64เนาะคันเข้าเต็มๆก็ดีใจโล่งอกกันไปเนาะค่ะ ยกใหญ่ แบบบ่ต้อง อะไรมากมายเนาะเข้าทั้งบนทั้งล่าง กลับให้พร้อมเลขลาวก็ได้เด่นรวมเซียนของเก้าเซียนเนาะค่ะ งวดนี้เด่นที่3ค่ะ มาบ่เนาะ3เนาะยังไงก็ต้องมา เพราะว่าช่วงระยะสิ้นเดือนว่าหันมาเนาะ3ก็ถือว่าเดินดีอยู่เนาะกำลังมาไม่แน่ เดือนนี้3มาแน่ มาเด่นที่3ค่ะ รองที่1จับคู่ชนมี37 30แล้วก็03ตัวนี้กลับให้พร้อมเนาะเพราะว่าเลขมันชนกัน ของแต่ละเซียนมีทั้ง03แล้วก็30แต่ว่าชนกันหลายเนาะแล้วก็23 13 57เด่นที่3รองที่1ย้ำอีกครั้งเนาะค่ะจับคู่ชนมี37 30 03 23 13แล้วก็57ค่ะผู้ใดมักผู้ใดชอบไปกับ9เซียน กับเลขเด่นนะคะเลขเด่นชนกันขอให้มาเนาะต่องวด3งวดติดไปเลย เด่นก็ดีรองก็ดี จับคู่ชนยิ่งดีเนาะค่ะขอให้มาขอให้มา ไปต่อนะคะหาแคปหน้าจอเด้อไปต่อของมาดามค่ะหน้าที่นี่สวยสุดซอย สวยต้นซอยหมานต้นซอย เต็มเต็มตรงตรง3ตัวบ่ต้องพูดถึงเลยค่ะ3ตัวแตกตรงตรงบ่แม่นโต๊ดเด้อค่ะตรงตรงมาคักมาแน่แล้วก็เลข2ตัวเพิ่นก็เข้าไปงวดที่แล้ว แบบบ่ต้องกลับนำเนาะค่ะนำนี่46มาตลอด งวดแรกหลุดไป26ก็เน้นจอให้446ก็มาให้แต่ยังไม่ออกเนาะ26มาออกงวดนี้ผัดบ่ได้เน้นเลยเนาะเพิ่นก็เปลี่ยนแนว ยังมา664นะมันเลยมาออกงวดนี้446และก็6446อาจจะบ่ได้จับคู่ให้เนาะค่ะแต่เป็นเลขกอดคอกันมา ปังสุดๆ กับตัวเลขแนวทางนาทีนี้บ่มีไผสู้มาดามได้ เห็น FC เพิ่นว่าดอก มันก็แม่นอีหลีเนาะค่ะ ตรงๆ เต็มๆ แบบบ่ต้องกลับเนาะ แนวทางสามตัวนี้กว่าจะมาได้เนาะ แล้วก็แบบบ่ต้องกลับ เข้าตรงๆ นี่สุดยอดมากค่ะ ถือว่าสุดยอด อ่ะ มาเอาต่องวด งวดที่ 3 ของมาดามกันค่ะ ว่างวดนี้สิมาถืกอกถืกใจ FC บ่เนาะ กับแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของมาดามคำนวณ วิ่งรูดงวดนี้เนาะค่ะ ให้มาเด่นที่ 3 รองที่ 1 สองตัวมี 71 73 01 03 เน้นที่ 73 กับ 03 ค่ะ งวดนี้มีเลขกันพร้อมเด้อค่ะ กันที่ 13 ของมาดามคำนวณ เพิ่นเขียนเป็นเลขกันเนาะ ดึงลงมาเลยเนาะ จับคู่ให้เลย บ่ต้องรอให้กอดคอค่ะ เพราะว่าส่วนมากของมาดามเพิ่นก็เข้า คันเวลาเข้าก็เข้าทั้งสองตัวเนาะ กอดคอกันมา เสียดาย อ่ะ ดึงมันลงมาเลยค่ะ กันไว้ให้ FC เบิ้ล 11 กับ 33 สามตัวสามหางมี 173 103 แล้วก็ 113 ค่ะ เน้นที่ 173 กับ 103 เนาะ ก็บ่ต้องถิ่มเนาะค่ะ เลขสามตัว มีแค่สามคู่ เอาไปเลยค่ะ 113 ก็อย่าถิ่มกันเนาะ ค่ะ อ่ะ แคปหน้าจอของมาดามคำนวณเด่นที่ 3 ค่ะ สองตัวเน้นที่ 73 กับ 03 เลขกันก็อย่าลืมเนาะค่ะ 13 สามตัวเน้นที่ 173 กับ 103 ค่ะ ฟังต่องวด ไปต่องวดสำหรับของมาดามคำนวณ มาต่อของ ช.เชษชัยค่ะ ของ ช.เชษชัย เข้าแต่ตัววิ่งเนาะ ตัววิ่งตัวรูดสำหรับวิ่ง 6 รูด 6 ตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นบ่เข้าเนาะค่ะ หลุดไป แต่ว่างวดที่แล้วเข้าที่ 69 เนาะ เข้าที่ 69 งวดนี้มาแต่สายวิ่งเนาะค่ะ สายวิ่งสายรูด เด็กดิน มาเบิ่งต่องวดค่ะ ไปต่อตามต่อกับตัวเลขแนวทางสำหรับ FC แฟนคลับที่ติดตาม แล้วก็รักเดียวใจเดียว แล้วก็รอคอยของเพิ่นอยู่ ลาวพัฒนาวิ่งรูดงวดนี้เด่นที่ 5 ค่ะ เด่นที่ 5 รองที่ 3 สองตัวสี่หางมี 37 57 38 58 เน้นที่ 57 กับ 58 เบิ้ล 33 กับ 55 สามตัวสามหางมี 357 358 335 เน้นที่ 357 เลขสามตัวของ ช.เชษชัยเนาะค่ะ เด่นที่ 5 สองตัวเน้นที่ 57 กับ 58 สามตัวเน้นที่ 357 ค่ะ ช.เชษชัย มาต่อของเลขมีที่มา ของเลขมีที่มานี่ก็น่าเสียดายมากเลข3ตัวเนาะ เลข3ตัวเกือบมาค่ะ เกือบมา เลข2ตัวก็กอดคอกันมาเนาะค่ะบ่ได้ดึงลงมาให้บ่ได้จับคู่มาให้ แต่ว่าวิ่งรูดมาทั้งบนทั้งล่างเนาะ ทั้งบนทั้งล่าง งวดที่แล้วเนาะค่ะ เพิ่นมา4กับ6แนวทางยังมาสูตรเดิมเนาะ ตั้งแต่งวดแรกของเดือนเนาะ446แล้วก็62มาออกงวดนี้ค่ะ62 6226เลข3ตัวก็มาแต่มาออกงวดนี้เนาะเสียดายเสียดายของเลขนี้ที่มากำลังมาค่ะกำลังมาสำหรับของเพิ่นแต่ว่าวิ่งรูดยังมาเนาะค่ะถือว่าเด่นเด่นดี ต่องวดของเลขมีที่มาค่ะสำหรับลาวพัฒนาวิ่งรูดวันนี้เด่นที่3ค่ะ เด่นที่3รองที่1 2ตัวมี17 19 37 38เน้นที่37 38ค่ะ เบิ้ลที่11กับ33เลขมีที่มากันไว้เนาะค่ะมีกันพร้อมเนาะค่ะกัน13ผู้ใดก็ย้านเนาะเพราะว่ามันกอดข้อกันมาสองหางเลยเนาะ2ตัวเลยเนาะมา3ตัวมี137 138 113เน้นที่137กับ133ค่ะเลข3ตัว2หางของเลขมีที่มาเด่นที่3ค่ะเด่นที่3 2ตัวเน้นที่37กับ38กันไว้13เนาะเลข3ตัวเน้นที่137กับ113มาต่อของเลขลับนางฟ้าค่ะเลขลับนางฟ้างวดนี้หลุดเนาะ งวดนี้หลุดไปบ่เป็นหยังเนาะค่ะไปใหม่ไปต่องวดที่ผ่านมาเขาวิ่งเก้าเนาะสายวิ่งสายรูดงวดนี้หลุดไปไม่เป็นไร ให้74ออก64เนาะค่ะแนวทางของเลขลับนางฟ้า มาต่องวดค่ะ ไปใหม่ไปต่อเนาะสำหรับ FC แฟนคลับของเพิ่นกับลาวพัฒนาวิ่งรูดวันนี้เด่นทั้ง2ตัวค่ะเด่นที่3กับ5 2ตัวมี37 57 30 50เน้นที่37กับ50ค่ะเบิ้ล33กับ55 3ตัว3หางมี357 350 335เน้นที่350ค่ะเลขลับนางฟ้าเลขลับนางฟ้าเด่นที่5กับ3 2ตัวเน้นที่37กับ50ค่ะ3ตัวเน้นที่350เนาะไปต่อของซองสุวรรณค่ะ ซองสุวรรณก็ต้องขออภัย FC ของเพิ่นคือกันเนาะ กับตัวเลขแนวทางเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาบ่เข้าเนาะค่ะ ต้องขออภัยหลายๆ เลขเก่าไปเลขใหม่ก็มา เฮาบ่เว้าหลายเนาะ เพราะว่าของเพิ่นเข้าไปแต่งวดแรกของเดือนเนาะ เรามาหลุดงวดนี้แล้วก็งวดนี้ เบิ่งต่องวดค่ะ สำหรับของซองสุวรรณ ของซองสุวรรณนะคะ วิ่งรูดงวดนี้เด่นที่ 0 ค่ะ เด่นที่ 0 รองที่ 2 สองตัวมี 06 08 26 28 เน้นที่ 06 กับ 08 ค่ะ เบิ้ล 00 กับ 22 สามตัวสามหางมี 206 208 220 เน้นที่ 208 ค่ะ สำหรับเลขสามตัวของซองสุวรรณนะคะ เด่นที่ 0 สองตัวเน้นที่ 06 กับ 08 สามตัวเน้นที่ 208 ค่ะ ผู้ใดชอบผู้ใดมักแคปหน้าจอค่ะ แล้วก็ผู้ใดมักของเซียนใดจัดไปเนาะ รักเดียวใจเดียวกะมั่นคงเนาะค่ะ ไปต่อ ตามต่อ คือ FC ว่าล่ะค่ะ หลายๆ เซียนหลายก็จักสิเอาตัวใดเนาะค่ะ มันหลาย ตามผู้ใดก็หลุด คันบ่ตามพัดเข้าจั่งซี้เนาะ เอาที่มั่นคง ที่เจ้าของมัก ที่เจ้าของชอบเนาะค่ะ ลองเบิ่งกันซะก่อนเนาะ ลองดูว่าแต่ละงวดของเพิ่นเข้าแบบใดจั่งใดเนาะ มันก็มีเข้ามีหลุด ก็ต้องบอกไว้ก่อนล่วงหน้าเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะ เมื่อกี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณแนวทางจากทางห้าเซียน และก็ FC แฟนคลับ บ่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่ที่เพิ่งเข้ามา และก็คนที่มาตั้งแต่เริ่มแรกเริ่มต้นเนาะค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ สำหรับคลิปนี้ ทิ้งท้ายไว้ด้วย ขอให้ FC โชคดีมีชัยกับวันจันทร์ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งเนาะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ